สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมากินส้มตำไก่ย่างด้วยกันนะครับ วันนี้มีทั้งไก่ย่างแล้วก็ตับย่างแล้วก็กุ้งนึ่งนะครับผม
กุ้ง โอ้โห
วันนี้จัดมาชุดใหญ่เลยนะฮะ
ของย่างนะวันนี้เนาะ
ของย่างกินตับก่อนเลย ไม่ได้กินตับนานแล้วครับผม
โอ้โห
อะไร
ไก่ไม้ยังใหญ่
โอ้โหคืออะไร
ฮะ
โอ้โหคือ
โอ้โหคือแบบไม้มันใหญ่ไง
อ๋อ ไก่ย่างไม้ละ5 บาทเนี่ยตับไม้ละ5 บาทอันนี้10 บาท
บ้านเราถูกหน่อย
จิ้มกัน
แซ่บบ่ครับ
มันดิ
อ๋อ หนังให้ข้าวโพด
วันนี้ผักแทบไม่มีที่วางเลยคุณผู้ชม วันนี้กับของเรามีเยอะ
ใช่ ไก่ย่างกับส้มตำนี่ที่สุดแล้วล่ะ
ผักของเรามีก้านตูมด้วยนะวันนี้ นี่
โครงคุณผู้ชม โครงไก่โครงไก่ ส้มตำเด็ดนะ ลองแบบไม่ปอกเลยพี่เงม หนึบๆเลยอะ แบบไม่ปอกอะ
เอาตับไหมเนาะ เนาะ
เอา ชอบตับ
กุ้งก็เยอะ กุ้งนึ่งเอาไปนึ่งปุ๊บ มันออกจากหัวมันไปตกอยู่ที่ซึ้งอ่ะ
กลิ่นหอมมากเลย
มันอย่างเยอะเลยอ่ะ
แมงวันเริ่มมาเนี่ยพี่เกม เริ่มเข้าหน้าร้อนอ่ะ
แขกไม่ได้รับเชิญ
กินอาหารร้อนๆนี่สุดยอดแล้วล่ะ
ทำไม
ฮะ มันไม่เย็นอ่ะมันร้อน มันดีกว่า
คิดมุกไม่ทัน
จริงๆนะ เวลาผมไปกินโรงเรียนเนี่ย ห่อข้าวไปอ่ะ มันยังอุ่นกว่านะ มันอยู่ในกล่องอ่ะ
ไก่แดงไก่แดงย่าง
ผมคิดว่าเมื่อก่อน ยิ่งไก่สีแดงยิ่งอร่อย
ทำไม
ผมคิดว่ามันอร่อยเพราะสีแดง
ทำไม
ไม่รู้ <laughs> ตอนเด็กเห็นมันแดงๆอ่ะ
สีสวยก็คือสุอร่อยอย่างเงี้ย
มันน่ากินอ่ะ
ไม่แต่โครง เนื้อมันค่อยมี
ตับอร่อยอ่ะ ตับมัน
กินกุ้งเลยนะ กุ้งแต่5 วันที่แล้วแล้วคุณผู้ชม
ก็ยังมันอยู่นะ
น่าอร่อยอยู่นะ แช่ฟิตไว้
เพราะเราเอามาตอนสดอะเนาะ
แล้วก็น็อกให้มันแข็งอยู่ในช่องฟิตเลย
เนื้อยังเด้งอยู่เลย
จับกินไก่
โอ้แล้วข้าวเหนียวนะ ตับมันมากเลยอ่ะ
กินกุ้งบ้างนะกุ้งเสียใจนะ <laughs> เอามาหลายอย่างนะ นี่เนื้อก็ยังเด้งอยู่นะหลายวันแล้วอะ
ยังดีที่มันแบบว่า ถ้าเราซื้อแบบที่มันเขาขายตลาดมาแล้วไม่ใช่5 วันเนี่ยหัวน่าจะหลุดไปแล้วล่ะ
นี่ยังมีมัน
ตั้งแต่พี่กิมเป็นเซียนก็เลยกินกุ้งสดตลอด
ไม่เคยเจอยุ่ยใช่ไหม
ใช่เลย มีแบบว่า
นั่น
อย่างนี้เลยคุณผู้ชม ตับอร่อยมาก
ที่พี่ไม่ค่อยกินตับเพราะอะไรรู้ไหม
ทำไม
มันเคยเจอตับดิบ เขาย่างไม่สุก
อู้ ตับดิบนี่ก็เด็ดดี <laughs> ชอบเลยล่ะ
<laughs> มันเป็นตับไก่ดิ
อ๋อ มันจะมีกลิ่นกว่าเนาะกลิ่นมันจะเยอะกว่าถ้ามันตับไก่
เดี๋ยวผมจะแปลงร่างเป็นปอบ
<laughs>
<laughs> ผักบุ้ง
ถ้าไม่เจอแบบไม่อยากเจอดิบๆนะ พี่เกมเลือกไม้ดำๆนะ <laughs> อันนั้นนะไม่ดิบแน่นอน
ทำไหม้ไปเลย
<laughs> นั่นแหละ
ทำดำไม่ไหม้
หมอทำเลย
กุ้งชุดนี้มันเป็นสีส้ม เนื้อยังเด้งอยู่เลย
นี่ หัวใหญ่ๆ วันไหนที่ผมห่อข้าวไปไอ้ไก่อันนี้ไปนะ เพื่อนจะต้องเปิดไก่ผมก่อนคนแรก
ทำไม
แล้วก็จะต้องหมดก่อนคนแรก มันแบบว่ามันอร่อยไง แล้วเพื่อนผมชอบห่อข้าวเหนียวไปกันตอนเที่ยงกินข้าวนี่ อันนี้จะหมดก่อนเร็วสุดเลย
เหรอ
กับตับสองอย่าง
ห่อไปก็กินคนเดียว <laughs>
กินกับเพื่อนอร่อยกว่า
แป๊บแป๊บเดียวหมดอ่ะ
แบ่งกับข้าวกินเอา
อย่ากัดกัน
แย่งกันละ
เดี๋ยวไม่ให้กินละ
อันนี้โครงเลยอะ มาทั้งโครงเลย
แดดสองหน้าแล้ว ล่มลงไปแล้ว
ลมพัง <laughs> ลมพัด
แดดสองหัวล่าละพระอาทิตย์ดวงที่สอง เยอะแยะเอา คุณผู้ชมเต็มครับผม เอามาให้หมาด้วย เอามาผสมข้าวให้หมาด้วย
อือหือหลบแทบไม่ทันอ่ะ
นู่นเอามา หลายตัวครับ ทั้งตับทั้งไก่ แล้วก็สับสับสับ หมามันชอบกินนะ
<laughs> คนก็ชอบกินเหมือนกัน
คนก็ชอบกินหมาก็ชอบกิน
อร่อยอร่อย โอ้โหแล้วมาวางบังหน้า ชอบหัวกุ้งมากเลยอ่ะ อยากไปตกกุ้งตกปู
นี่ของใคร
ตกหมึกกลางทะเลของผม เกือบเข้าปาก <laughs> ดีแล้วที่ถามก่อน
มันไม่สุก
<laughs> อ้าว รู้สึกเหรอ
ส่วนมากกระดูกมันไม่ค่อยสุกนะ มันอยู่ในสุด
ทำไมรู้สึกกินอร่อยกว่าเดิมอ่ะ เพราะแดดอ่ะ
นี่ที่ของอร่อยอะ แต่ก็ช่วงนี้กำลังออกกำลังกายด้วยคุณผู้ชมไม่อยากกินมันแหละ ให้มัน
กินไปเถอะ กินไปเท่าไหนมันก็ไปสะสมเท่านั้นแหละ เรากินหน่อยเดียวก็ไม่เป็นไร ของอร่อย
เจ้านี้เขาหมักอร่อยดิไก่ หอมหวานเดี๋ยวถ้าใส่มะแขวนอีกนะเม็ดมะแขวน
มันจะหอม
โอ้โห พระเจ้าเดี๋ยวละ
<laughs> พระเจ้าเลยอะ ไก่ย่าง บังหน้าจังเลย
กระดูกแดงแป๊ด เยอะแยะ
แล้วเอามาไว้ฝั่งนี้ทำไมอ่ะ
ไม่ไหวเผ็ด วันนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมตอนนี้ก็เผ็ดนะฮะแซ่บได้ใจมากนะครับผมวันนี้จัดมาชุดใหญ่เลยนะทั้งกุ้งทั้ง ไก่ย่างนะครับทั้งตับนะครับผมส้มตำ2ครกนะฮะ วันนี้ขออนุญาตคุณผู้ชมไปกินน้ำก่อนนะครับผมไว้พบเจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ